เมื่อรถไม่อยู่บ้านได้ออกจากรถไม่อยู่พี่น้องเมื่อที่ไหนนั่งเลยเป็นชั่วโมงแล้วงมรถไม่อยู่ ยกระดับคุณปู่บุญรอด ในตาขานี่รถใครเนี่ย พูดชี้ อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยในสองซ้ำ
รถบูล่า
รถปู่รอดรถปู่รอด
ปูลอย โอ้โหได้ขับรถ
คุณปู่อยู่ในรถประมาณสองชั่วโมงแล้วบ้านออกอยู่น้ำมันไก่สีเบิร์ดแล้วพี่น้อง
เขาเติมให้เต็มถังไหมล่ะ
เปิดริไม้ก็ได้นะหนู เออ
เขาเติมให้เต็มถังไหม
ได้เยอะอยู่ว่าไงคุณพ่อ
แอร์ยังไงเนี่ยตรงไหนวะ
ที่ที่ผ่อนแอร์นี่ดีนี่ดีออสผ่อนแอร์นี่ดีนี่เพิ่มแอร์ความร้อนความแห้ง
อ๋อ นี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ความเย็นเย็นน้อยเย็นมาก
ก็ตรงไหนน่ะ
นี่ดีอันนี้เย็นน้อยสุดแล้ว
อืม
ถ้าอยากเย็นเยอะๆก็ปรับให้เต็มนี่
อันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้ลม
อ๋อ
ฝั่งนี้คือลมแรง
อ๋อ
ผ่อนลม
แล้วแล้วแล้วอันนี้
อันนี้คือความหนาวอุ่น
แล้วอัน อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้แอร์ระบบแอร์ทำงาน AC อันนี้คือเย็นสุดๆแบบ
อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คือกลิ่นห้ามเข้าในรถทำงานอยู่
อันอันอันนี้เหรอ
อันนี้เย็นเฉพาะข้างบนไม่เย็นเท้าถ้าเปิดเย็นเท้ากับเย็นเท้าน้ำ
อ๋อ
ลมมันจะออกตีนออกไปวะเนี่ย
มันออกแล้ว
เออถ้าไม่อยากได้กับโค้ดออก
เออก็ได้
ออกออกทางทึ่งคือบางคนเขาชอบเย็นเท้าได้ไง ถ้าอยากเย็นเท้าปั๊บก็กดแค่นี้
แล้ว แล้วแล้ววิทยุอะไรโทรทัศน์อยู่ไหนวิทยุ
นี่นี่อยู่นี่
วิทยุธรรมดาเนี่ยนะ
วิทยุธรรมดานี่ไปเสียมาใส่นี่ไงวิทยุนี่ตรงนี้
เมื่อกี้กดตัวไหนนะตัวแรกกดตัวไหนเมื่อกี้นี่
ก็กดดำเนินการต่อเฉย
ไม่เมื่อกี้นี่กดตัวไหน
แค่กดปุ๊บนี่ซึ่งซึ่งก็ขึ้นเลย
แล้วถ้าเราจะปิดเราไม่ดูอะไรเราก็ปล่อยไปเลยมันดับเอง
แม่มันจะดับเองเพราะร่างจะดับเอง
เชื่อมบลูทูธ
แดดหมดนะ
บ่เบิด
อืม
เราเขาดับรถไม่ดับเอง
อืมอันอันเปิด
ถ้าเราดับปุ๊บไม่ดับไม่รถเลย
วิทยุธรรมดาเนาะ
อันนี้วิทยุ
เอาฟังธรรมดานี่แหละ
FM หนึ่งมันวะ
อ่า
ทำเสียง
โอเคไม่มีอะไร
เอา
บลูทูธได้อ
เกิดขึ้นเลย
กับเอากับไปสถานีนั่นสถานีนี่นะ
ยืนป่ะเนี่ย ก็ต้องบลูทูธได้อยู่แล้วเลยเนาะ
ไม่เอาบลูทูธหรอกมันเอาแบบที่ว่าไม่มีบลูทูธนี่แหละเพราะปกติไม่มี
เอาบ่แม่นหมายถึงว่าเขาอยากเชื่อมไง
ในตากระยากขึ้นไหนมาสิเอฟซีดูสิ อันนี้บลูทูธนี่
มันจะได้
เชื่อมในโทรศัพท์
มันจะได้ไม่มีเสียงอะไร
ใช่
จะได้เหมือนกับว่ามันดับ
อ่า
อันนี้โทรศัพท์พวกวิทมันเหมือนพวกกันบลูทูธน่ะ
ใช่แล้วถ้าเราถ้าเราบลูทูธแล้วมันจะเข้านี่เวลาคนโทรมามันจะเข้านี่เลย
อืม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 แบบว่าพูดได้ไม่ต้องเป็นนั่งนิ่งงั่งงั่ง
เนี่ย
อืมอืม
อย่าไปต้องตุกกดโทรศัพท์นะรับมองนี้รวดนะรับนี่กดรับปั๊บก็จะรับรวดนี่นะ
อืมอืมอืม อืมแต่ว่ากดดับรถไม่ได้ใช้หรอกใช่ไหม
แม่นั่นบริษัทดอก
ไม่ไม่เรื่องหรอก
มีแค่นี้ระบบไม่ใช่บลูทูธกับวิทยุแค่นั้น
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวจะค่อยๆอ่านไปหรอก
นี่มองเสียบอันนั้น เสียบปลั๊กเสียบอย่างนี้
ไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไรหรอก
มีแค่นี้แหละระบบ
อืม แล้วไอ้พวกนี้กะที่เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ
อันนั้นระบบการเลื่อนมันเปิดอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมัน ตัวข้างบนอ่ะที่เป็นตัวรถเห็นมันอ่ะ
ไม่พูดถึงข้างล่าง
ข้างล่างคือ
ให้กดเวลาเราขับรถไปต้องกดไว้
เวลา บอบอตัวปนยังมันก็ได้
คีย์บอร์ด
มันมันมันเป็นแค่แบบว่าระบบแบบว่า เวลาเราจอดมันจะดับเองไหม
อืม
เวลาเราเวลาจะจอดไฟแดงปุ๊บมันจะดับประหยัดน้ำมันสินะ
อืม
เวลาเขาเหยียบคันเร่งมันจะไปเองของมัน แต่เวลาเขาจอดปุ๊บมันจะมันก็จะควันเครื่องเบาๆ
อืม แต่ไม่ได้ดับ
ไม่ได้ดับแล้วพอพอแตะคือไม่ต้องมันไม่จำเป็นต้องปิด
อืมอืม เออเออเข้าใจแล้วเป็นแบบ
เออ
อันนี้อันนี้แจกได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เขาเตือนตัวเองว่าเจ็ดวันค่อยออกได้ เอาไว้เตือนตัวเองเพื่อเข้าไปกดนะพอติดฟิล์มใหม่มันกดลงมาได้มันสีหลอกออก
อ๋อ เขาไม่ให้กดใช่ไหมเนี่ย
ห้ามกดเลยห้ามเปิดกระจกเจ็ดวันนับไปเลยเจ็ดมือนับไปเลย
อืม เมื่อกี้เราก็กดแล้วอันนี้เนี่ย
ไม่กดได้อยู่ปลดล็อกประตูเนี่ยได้อยู่แต่ว่ากระจกนี่เขากลัวฟิล์มมันมันบ้านมันบ้านอยู่ก็กระจกอ๋อ
อืม อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เขาเลยปิดว่าเจ็ดวันเราค่อยทำได้
โอเคเข้าใจแล้ว
แต่ปลดล็อกเปิดล็อกอะไรได้ปกติไม่ได้เกี่ยวกับกระจก
โอเคเข้าใจแล้ว
อืมไปเลี้ยวอีกฝั่งนึงนะจ๊ะอย่าลืม
อืมโอเคโอเค
อืม
แล้วอันนี้คืออะไรแล้วอันนี้ก็คือประตูหน้าใช่ไหมเนี่ย
แม่งก็มันจะมีกระโปรงหน้ากระโปรงหลัง
อืม
แล้วก็น้ำมัน
มันมี มันก็มีแต่กระโปรงหน้ากระโปรงหลังรูปมันเนี่ย
ไหน
มันมีแต่กระโปรง
ปูนกระโปรงหน้าอยู่นู่นอยู่ใต้ดูเข้าไปนี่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเอาอยู่ข้างใต้นี่ป่ะ
แมนงัดคือมันจะพุ่งหลุด
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้เหมือนกับที่เก่ามันแหละ
แมนไปลูกไปสองชั่วโมงแล้วลูกไป
อืมแล้วอันนี้ต้องอันนี้ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะปลดใช่ไหม
ได้ปิดกดเลยปั๊บ
เออ
ใช่ไหม
แล้วกุญแจมีไว้ทำไมวะเนี่ย
ก็เป็นส่งสัญญาณไง ถ้าคุณแจไม่เอาเข้ามามันก็สตาร์ทไม่ได้ดิ
อ๋อมันไม่มีสวิตช์ใช่ไหมเนี่ย
บอ
ชิบหายแล้ว
หมายถึงว่า
อืม
ถ้ากุญแจเราไม่เอาเข้ามาในรถใช่ไหม
อืม
รถสตาร์ทไม่ได้ ถ้าคุณลืมไว้ที่ไหนที่หนึ่งรถดับไม่ได้ห้ามลืม
อืม ก็สามารถเข้าไม่ได้นะก็สามารถกุญแจเราไม่ลืม
แมนก็คือห้ามขาดต้องไปทำการตลอด
แจมันก็ไม่มีทางหายอยู่แล้วก็แต่กุญแจหายแล้วเนาะเดียวกันละ
รถใครเนี่ยหนึ่งสองสามแล้วคุณปู่
เสือไอติมไม่กินนะไอติมไอติมไม่ใส่น้อยไอติมเนี่ยแม่แซ่บๆเนี่ย
ให้คุณปู่อ่านคู่มือไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคุณปู่จะงมอ่านคู่มือก่อนประมาณสองชั่วโมงอีกสองชั่วโมงไป
ไม่หรอกอาจจะประมาณสองอาทิตย์ ไม่ใช่สองชั่วโมงหรอกเยอะขนาดนี้น่ะ
โอ๊ย โอ๊ยฉันอุตส่าห์ว่าสองชั่วโมงสอง
ไม่ใช่มัน
สองอาทิตย์
อาทิตย์
เราก็ต้องจำด้วยเนี่ย
เออ
ใครจะไปจำได้แป๊บเดียว
เห็นไหมมันล็อกเองนะนี่มันล็อกประตูล็อกนั่นเองเมื่อกี้
โอเค
มันใครจะไปจำได้ ภายในสองชั่วโมงไม่มีหรอก
เอาแล้วเอาล็อกอีกไป
สวยมากไปค่ะ
เดี๋ยวพาในจ่ายไปบ้านบอลก่อน
อืมดูดูนี่.